สวัสดีครับ ก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ 2560 นะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นอัปเดตตัว AEON นะครับ จากเกณฑ์ควบคุมหนี้ภาคครัวเรือนนะฮะที่ออกมาล่าสุดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยที่ได้มีการปรับลดวงเงินสินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ รวมไปถึง การปรับลดนะครับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบัตรเครดิตลงนะครับ ทางผู้บริหาร AEON เนี่ยมองว่าจะมีผลกระทบแต่คงไม่มากนะครับ โดยทาง AEON เนี่ยจะมุ่งเน้นลูกค้ารายใหม่นะฮะรวมไปถึงการปรับลดค่าใช้จ่ายเพื่อจะมาชดเชยรายได้ที่เสียไปนะฮะและอาจมีผลบวกต่อคุณภาพสินทรัพย์นะฮะให้ดีขึ้นด้วยนะครับ บริษัทลูกนะฮะที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยยังคงทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีรายได้อยู่ที่139ล้านบาทนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าปีนี้เนี่ยจะมีรายได้อยู่ที่696ล้านบาทนะครับ หรือเติบโตจากปีก่อนเนี่ย 52.3% เทียบ year on year นะครับ ทาง AEON เองเนี่ยยังอยู่ระหว่างการศึกษานะครับในการประกอบธุรกิจใหม่นะครับ สินเชื่อมีหลักประกันนะฮะอย่างเช่น สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์นะครับ หรือรถจักรยานยนต์นะครับ แต่ยังไม่มีกรอบระยะเวลาที่จะเริ่มต้นนะครับ เป้าหมายการเติบ ยังไม่มีกรอบระยะเวลาเริ่มต้นและรวมถึงเป้าหมายนะการเติบโตในตอนนี้นะครับ ทางฝ่ายได้มีการปรับลดประมาณการนะครับ การเติบโตสินเชื่อของ AEON ลงนะฮะจากเดิมคาดไว้ 8% เหลือ 6% นะครับ อันนี้ก็จากภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว การแข่งขันที่คาดว่าจะรุนแรงขึ้นจากเกณฑ์ใหม่ที่ออกมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังปรับลดรายได้ดอกเบี้ยของ AEON ลงนะครับ จากอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่ปรับลงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามทางฝ่าย ได้ปรับลดนะครับการตั้งสำรองลงด้วยนะครับ ก็ส่งผลให้ประมาณการกำไรในปี 61 นะครับ ปรับลดลงเหลืออยู่ 2.5 พันล้านบาท จากเดิมที่คาดไว้ 2.6 พันล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ยังคงเติบโตจากปีก่อนเนี่ย 3.6% เทียบ year on year แล้วก็ปรับลดราคาพื้นฐานลงเหลือนะครับ100 บาทนะฮะจากเดิมที่มองไว้ 109 บาทนะครับ ซึ่งต่ำกว่าราคาในปัจจุบันนะฮะแต่ยังคงมีปันผลที่จ่ายอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ จึงปรับลดคำแนะนำลงเป็นถือนะฮะจากเดิมที่เราให้ทยอยซื้อนะครับ ตัว DELTA นะครับ ก็มีการปรับประมาณการปี 60 ลงนะครับ แม้ว่าในไตรมาส 2 เนี่ยกำไรจะดีกว่าคาดนะครับ แต่มาจากรายการพิเศษที่น้อยกว่าคาดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ รายการพิเศษที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการผลการดำเนินงานในปี 60 ลงจากเดิมนะครับ โดยคาดยอดขายเนี่ยจะอยู่ที่ 50,178 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 7% year on year และจากสัดส่วนรายได้จากการรับจ้างผลิตมากขึ้นนะครับ อีกทั้งผลจากค่าเงินบาทแข็งค่าก็กดดันให้ margin ลดลงนะครับแต่คาดว่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารลดลงด้วยเช่นกันนะครับประกอบกับ ประมาณการนะครับกำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยคาดว่าจะโต 8% นะครับแต่ค่าใช้จ่ายภาษี ได้ ภาษีเงินได้นะฮะจากการถูกประเมินภาษีส่งออก ภาษีนะฮะส่งผลให้กำไรเนี่ยสุทธิลดลงเหลือแค่เพียง 5,367 ล้านบาทหรือลดลง 3% เทียบ year on year นะครับ บริษัทยังคงเน้นการขายสินค้ากลุ่มที่มีการเติบโตสูงนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ power supply ที่ใช้ในรถยนต์นะครับโดยบริษัทเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในตลาดนะครับรวมถึงงานโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มโทรคมนาคมนะครับโดย2กลุ่มนี้เนี่ยมียอดขายมากกว่า 90% ของยอดขายนะฮะแล้วก็คาดว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยยังมีอัตราการเติบโตต่อเนื่องนะซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยหนุนต่อการดำเนินงานในปี 61 ให้กลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้การดำเนินงานในอนาคตเนี่ยจะได้รับผลดีจากการเติบโตตามกลุ่มลูกค้าที่มี อัตราการขยายตัวที่ดีนะครับแต่คาดว่าปัจจัยดังกล่าวได้สะท้อนในราคาหุ้นไปแล้วทำให้อัพไซด์จำกัดนะครับทางฝ่ายจึงปรับลดคำแนะนำ ลงเป็นถือนะครับโดยให้ราคาพื้นฐานของตัว DELTA อยู่ที่61 บาทนะครับโดยใช้ราคาพื้นฐานในปี 61 BA นะครับก็เป็นในเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการนะครับก็คาดว่าในไตรมาส 2เนี่ยจะขาดทุนเพิ่มขึ้นมาเป็น506ล้านบาทนะฮะจากต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ คาดรายได้เนี่ยรายได้รวมจะลดลงประมาณสัก 2% เทียบ year on year นะครับอันนี้ก็มาจาก1นะฮะรายได้ค่าโดยสารเนี่ยลดลง 3.4% นะครับแม้จะเห็นผู้โดยสารเติบโต 5% นะครับมาอยู่ที่ 1.3 ล้านคนแต่การแข่งขันที่สูงนะฮะก็ทำให้รายได้เฉลี่ยต่อตั๋วเนี่ยลดลงไป 8% นะครับ มาอยู่ที่ 3,226 บาทต่อตั๋วนะครับแล้วก็ load factor เนี่ยอยู่ที่ 63 จาก 64.5% นะครับรายได้ขายและบริการคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากครัวการบินแล้วก็การให้บริการภาคพื้นที่มีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับส่วนรายได้จากค่าระวางนะครับคาดว่าจะลดลงจากปริมาณการขนส่งที่คาดว่ายังไม่ฟื้นตัวแล้วก็4ค่าบริการผู้โดยสารนะฮะคาดว่ายังลดลงตามทิศทางเดียวกับในไตรมาส 1ส่วนต้นทุนคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 17.9% นะครับอันนี้ก็จากเงินเดือนพนักงานราคาน้ำมันรวมไปถึงค่าซ่อมบำรุงนะฮะที่ถูกเลื่อนมาจากในไตรมาส 1นะฮะก็ทำให้มา อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงมาเหลือสักประมาณ 8.3% จาก 18.2% นะครับ SG&A คาดว่าน่าจะยังทรงตัวใกล้ปีก่อนนะครับเงินปันผลรับจาก DBMS เนี่ยลดลงนะฮะตามการจ่ายเงินปันผลนะครับก็คาดกำไรสุทธิเนี่ยจะลดลงไป 296% นะครับจากปีที่แล้วที่ขาดทุน128ล้านบาทมาเป็น506ล้านบาทนะครับ ครึ่งปีหลังคาดว่าจะดีขึ้นทั้ง ครึ่งปีแรกแล้วก็ปีที่แล้วนะครับ โดยคาดว่า เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ฟื้นตัวนะฮะแล้วก็กลับเข้าสู่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวในครึ่งปีหลังนะฮะอีกทั้งในไตรมาส 4 เองมีผลกระทบจากการปรับทัวร์ศูนย์เหรียญแล้วก็การไว้อาลัยนะฮะซึ่งไตรมาส 4 ปีนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะดีขึ้นมากนะครับ จากครึ่งปีแรกที่อ่อนตัวลงมากนะครับแล้วก็คาดการกำไรใน แม้คาดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีความกังวลต่อการเติบโตของผู้โดยสารแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อตั๋วนะครับจึงปรับลดคำแนะนำกำไรในปี 60 ลงนะครับมาอยู่ที่ 967 ล้านบาทจากเดิมที่คาดไว้ 1,549 ล้านบาทหรือลดลง 45.3% เทียบ year on year นะครับ ปรับการประเมินจาก sum of the part เป็น price per book นะฮะจากกำไรที่ลดลงไปมากนะครับโดยอิง price per book ที่ 1.1 เท่าต่ำกว่าการบินไทยที่ 1.2 เท่าตามผลประกอบการที่อ่อนกว่านะครับราคาพื้นฐานนะครับเราให้ไว้ที่ 16.80 บาท ก็ยังคงคำแนะนำขายสำหรับตัว BA นะครับ ตัว TIPCO นะครับ คาดไตรมาส 2 เนี่ยยังถูกฉุดด้วยตัว Tasco นะครับแม้ธุรกิจหลักจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับทางฝ่ายคาดยอดขายในไตรมาส 2 เนี่ยจะลดลง 2.4% นะครับ เทียบ year on year แต่จะดีขึ้น 7% เทียบ Q on Q นะฮะแบ่งเป็น 1 ธุรกิจสับปะรดนะครับคาดว่าจะลดลง year on year จากราคาขายที่ลดลงนะฮะแม้ volume เนี่ยจะมีการเติบโตนะครับ 2 ก็คือธุรกิจเครื่องดื่มคาดเติบโตดีซึ่งเป็นผลพวงจากการออกสินค้าใหม่นะฮะแล้วก็การทำตลาดที่ดีนะครับสำหรับอัตรากำไรขั้นต้นคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นมาก year on year จากต้นทุนวัตถุดิบสับปะรดที่ลดลงต่อเนื่องนะฮะทางฝ่ายจึงคาดกำไรปกตินะครับไม่รวม Tasco เนี่ยจะอยู่ที่ 94.7 ล้านบาทหรือโต 11.3% year on year แล้วก็ บวก 3.1% Q on Q นะครับ คาดกำไรของ Tasco ในไตรมาส 2 เนี่ยจะปรับตัวลดลงถึง 50% นะครับเทียบ year on year นะครับหลังราคาน้ำมันดิบปรับตัวลงแรงในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นผลให้เกิดการขาดทุนสต็อกจำนวนมากนะฮะก็คาดจะฉุดกำไรรวมของ TIPCO นะครับในไตรมาส 2 เหลือ 178.7 ล้านบาทนะฮะหรือลดลงไป 29.4% เทียบ year on year นะครับ ทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว TIPCO นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเราให้ไว้ที่ 24.60 บาทนะครับแม้ที่ผ่านมานะครับราคาหุ้น Tasco จะมีอิทธิพลต่อตัว TIPCO ค่อนข้างมากนะครับแต่ทางฝ่ายมองว่าณราคาปัจจุบัน ยัง under value อยู่มากนะครับโดยราคาพื้นฐานของทางฝ่าย อิงวิธี sum of the parts โดยให้ มูลค่าของตัว Tasco เนี่ยอยู่ที่ 19.30 บาทนะครับ แล้วก็ธุรกิจหลักที่ 5.30 บาทนะครับ ตัว ADVANC นะครับก็ประกาศผลประกอบการออกมานะครับผลการดำเนินงานเนี่ยก็ออกมาดีกว่าที่คาดนะครับ โดยเราคาดไว้ที่ 7,000 ล้านนะฮะออกมา 7,215 ล้านบาทนะฮะเนื่องจากการเติบโตของรายได้ที่เติบโตที่ดีกว่าคาดนะครับโดย ADVANC เนี่ยรายงานรายได้บริการไม่รวม IC เนี่ยสูงขึ้น 7% เทียบ Year on Year มาอยู่ที่ 32.2 พันล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับกำไรในไตรมาส 2 เนี่ยลดลงไป 25% เทียบ Year on Year มาอยู่ที่ 7.2 พันล้านบาทนะฮะจากค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นซึ่งหลักก็มาจาก1นะฮะค่าใช้จ่ายโครงข่าย สูงขึ้น 59% Year on Year มาอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทจากการใช้คลื่นเสาอุปกรณ์ของ TOT นะครับ2ค่าเสื่อมตัดจำหน่ายที่เพิ่มขึ้น 64% Year on Year มาอยู่ที่ 7.2 พันล้านบาทจากใบ อนุญาตคลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ที่รับมาเมื่อเดือนมิถุนายน 59 นะครับ ผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกเนี่ยดีกว่าเป้าที่บริษัทตั้งไว้เล็กน้อยนะฮะโดยรายได้บริการเนี่ยไม่รวม IC โต 5% นะฮะเทียบกับเป้าที่โต 4-5% นะครับรายงาน EBITDA Margin เนี่ยอยู่ที่ 44.2% ดีกว่าเป้าที่ 42-44% จากการควบคุมค่าใช้จ่ายทางการตลาดนะครับรวมทั้งการสนับสนุนค่าเครื่องที่ต่ำลงนะครับอย่างไรก็ตามการขยายโครงข่ายผ่านใบอนุญาตคลื่นความถี่กดดันกำไรในครึ่งปีแรกเนี่ยลดลงไป 16% เทียบ Year on Year มาอยู่ที่ 14.9 พันล้านบาทนะครับโดย ประกาศนอกจากนี้เนี่ยยังได้ประกาศนะครับผลเงินปันผลนะครับสำหรับในครึ่งปีแรกออกมาอยู่ที่3บาท51สตางค์นะครับจะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับ ด้านราคาซื้อขายเนี่ยสูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับทางฝ่ายจึงปรับลดคำแนะนำลงนะครับเป็นถือนะครับ ตัวปตท.สผ.นะครับกำไรไตรมาส 2 ก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดนะครับโดยกำไรเนี่ยลดลงไป 39% Q on Q มาอยู่ที่ 7,536 ล้านบาทนะครับต่ำกว่าที่เราคาดไว้ที่ 9,042 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็จากส่วนช่วยทางภาษีการจากการแข่งค่าของเงินบาทไม่สูงอย่างที่ประมาณการไว้นะครับ โดยกำไรในไตรมาส 2 เนี่ยลดลงเทียบ Q on Q เนื่องจาก1นะครับปริมาณการขายลดลงไป 5% มาอยู่ที่ 25.6 ล้านบาร์เรลจากการเรียกรับก๊าซในอ่าว ของปตท.ต่ำลงนะฮะจากราคา LNG ที่อยู่ในระดับต่ำแล้วก็การปิดซ่อมบำรุงของโครงการ S1 นะครับ2ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น 6% นะฮะ Q on Q มาอยู่ที่ 29.1 เหรียญนะครับจากต้นทุนในการดำเนินงานที่สูงขึ้นอย่างไรก็ตามผลการดำเนินงานที่ออกมาก็ โดดเด่น กว่าในไตรมาสแรกนะฮะก็ส่งผลให้กำไรในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเพิ่มขึ้น 139% year on year มาอยู่ที่ 10,000 นะครับ 9,820 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ได้ประกาศจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีแรกออกมาอยู่ที่บาท50สตางค์นะฮะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่8สิงหาคมนะครับ ด้านแนวโน้มในไตรมาส 3เนี่ยได้ปริมาณขายชดเชยต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะฮะแล้วก็ราคาปิโตรเลียมนะครับที่ถูกกดดันจากการอ่อนตัวของราคาน้ำมันดิบนะครับโดยปริมาณผลิตในช่วงของไตรมาส 3 คาดจะเพิ่มขึ้น Q on Q จากแผน หยุดซ่อมบำรุงที่ลดลงนะฮะแล้วก็การผลิตที่เพิ่มขึ้นของโครงการ MTJDA นะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยครึ่งปีหลังคาดจะเห็นความชัดเจนใน1นะฮะการลงทุนใน ปิโตรนาส LNG นะฮะ9ราวเดือนกันยาเพื่อขยายเข้าสู่ธุรกิจ LNG นะครับส่วน คาดส่วนเพิ่มของผลประกอบการเนี่ยราว 520-850 ล้านบาทนะครับแล้วก็ราคาพื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 0.34 ถึง 0.95 บาทนะครับกับ 2 การเปิด ข้อกำหนดและก็รายละเอียดของการประมูลนะฮะสำหรับการต่ออายุของแหล่งปิโตรเลียมในประเทศนะฮะในราวเดือนสิงหาซึ่งจะเป็นหนึ่งในโอกาสที่จะเพิ่มสำรองของปตท.สผ.ในอนาคตนะครับเราแนะนำทยอยซื้อตัวปตท.สผ.นะครับราคาพื้นฐานเราให้ไว้ที่94 บาท วันนี้มี warrant เข้าใหม่1ตัวนะครับก็คือ Focus War 2นะครับ เป็นการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะฮะหรือ XA ไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 60 นะครับในสัดส่วน 2 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นใหม่ที่หุ้นละ 1.20 บาท ทุก 2 หุ้นใหม่ที่จองซื้อนะครับจะได้ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ฟรี จำนวนที่เข้าเนี่ยก็คือ 31.68 ล้านหน่วยนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ1ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ1หุ้นสามัญนะครับราคาใช้สิทธิ์ที่ 1.80 บาทนะครับอายุ3ปีสามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นไตรมาสนะครับครั้งแรกเนี่ยก็จะใช้ได้29กันยายน60ปีนี้นะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือ6กรกฎาคมปี63นะครับ หากประเมินมูลค่าที่แท้จริงโดยเอาราคาหุ้นแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์นะครับโฟกัสว2เนี่ยจะไม่มีมูลค่านะครับเนื่องจากหุ้นแม่เนี่ยต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์นะครับโดยหุ้นแม่เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 1.36 บาทแต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับบน Volatility ที่ 50-70% Risk Free Rate ที่ 1.59 แล้วก็ Dividend Yield ที่ 0% นะครับเราจะได้ราคาปิดของ Focus War 2นะครับณราคาปิดแม่ เมื่อวันพฤหัสที่ 1.36 บาทเนี่ยอยู่ที่ 35 สตางค์ถึง 53 สตางค์นะครับ สำหรับ Market News นะครับก็เป็นเรื่องของกลุ่มรับเหมานะครับเราก็แนะนำลงทุนมากกว่าปกตินะครับโดยผลการประมูลรถไฟรางคู่สัญญาแรกนะครับ ITD เสนอราคา ประมูลนะครับสร้างรถไฟรางคู่หัวหินประจวบระยะทาง 84 กิโลเมตรนะฮะต่ำที่สุดที่ 5.8 พันล้านบาทนะครับจากราคากลางที่ 7.3 พันล้านบาทนะครับ โดย รฟท.นะครับก็จะเตรียมต่อรองราคาอีกรอบนะฮะในสัปดาห์หน้าราคาที่ ITD ประมูลเนี่ยต่ำกว่าราคากลางมากนะฮะคงไม่ส่งผลดีต่อตัว Margin นะครับทางฝ่ายคาดว่าจะมีความกังวลต่อ Margin ของ ITD นะครับแม้ว่า CK กับ Stake เองเนี่ยจะพลาดงานนี้นะฮะแต่ยังมีงานรถไฟรางคู่สัญญาย่อยอีก12สัญญานะครับแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงรอประมูลอีกในปีนี้นะครับทางฝ่ายยังชอบ สเตคอนกับ CK นะครับแนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ ก็จบในส่วนของ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันครับ